เอาสะบัดเสร็จ เดี๋ยวมาเอานะคะ ไปทำอะไรคะ
เราจะไปฝากทองกัน
ฝากทองนะคะทุกคนค่ะว่าไปซื้อของหมดแล้วเงินเบิดแล้วหมดทรัพย์สินแล้วนะคะ
ซื้อของเยอะมาก
เงินลายแห้งพี่น้อง
ทะลุครึ่งล้านแล้ว
สู้ไปนะคะฝากไว้ก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะมาเอานะคะให้เจมสั่งไปทุกคนต้องไปฝาก ซื้อใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าอันน้องผึ่งบ่ได้ขายเด้อค่ะแหวนคู่นะคะ ตัวนี้คือฝากทั้งสองคนเลยก็สิ ได้ มีเงินก็สิกลับมาเอานะคะ เพราะว่า บ่ได้ก็เสียดายอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้ขายนะคะ มีเงินก็จะ กลับมา เอาคืนนะคะ ฝากไว้สักก่อน นะจ๊ะ อะไร
เอาเท่าไหร่
เอาหมดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยู่น้องผึ้งน้อยคิ้วแตกนะจ๊ะ มือนี้ก็ได้มา ดีดี ฝากทองนะคะ ฝากทองไว้ก่อนค่อยมีจนจะมาเอานะคะ รู้สึกว่าจะขอเป็นทอมซินพี่น้อง เป็นทอมซินอักเสบนะคะพักผ่อนบ่เพียงพอขึ้นหลายอย่างนำพี่น้อง ขึ้นหลายอย่างเฮ็ดอย่างหลายอย่างพร้อมก็เลย นอนบ่หลับปกตินอนอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็นอนไม่หลับแต่อยู่กันสองคนนะพี่น้องแต่นอนไม่หลับนะ ต้องได้ซื้อยามากินลังเทือคือยังหลายๆอย่าง คือน้ำเงินน้ำคำแต่ก็เลยพี่น้องเอ้ยมึงยังเคยขึ้นไปมากกว่านี้แล้ว <laughs> คือน้ำเงินน้ำคำ นะคะ ฝากไว้ก่อนนะน้องมาเอานะจ๊ะ เขาต้องดิ้นรนพี่น้องเพราะชีวิตต้องดิ้นรนนะคะ ฝากไว้กับไปหมุนเอาไปซื้อของเข้าบ้านเขายังสกอนนะจังสิ ไทยบ้านมันแล้วก่อนนะฮะเรื่องอื่นกับค่อยว่ากันที่หลัง เนาะ แต่ว่าน้องผมก็ซื้อไว้เบิดแล้วล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอันพันแนว ต้อง ยังพูดอะไรเนาะ รีพุยลาบุยบอก <laughs> กลับมาแต่สกลนะคะพี่น้องคะมาแต่สกลนครนะคะแล้วจะเข้าคลินิกอยู่พี่น้อง จะเข้าคลินิกนะคะเพราะว่าไปเอาซื้อยาแก้อักเสบยานะมากิน นะคะ ถ้าว่าเป็นโควิดบ่ต้องห่วงค่ะบ่ได้ไปเลาะไสแน่นอนค่ะบ่ได้ไปเล่นไปเที่ยวในแหล่งซ่องสุม เลยนะคะถ้าผมอยู่บ้านแล้วก็ไปหาพี่อยู่บ้านเพราะบ้านอยู่แถวบ้านนอกคือมันบ่ได้ออกไปชม อยู่แล้วเพราะว่าบ้านเฮามันปิดหมดแล้วนะคะร้านที่จะพอคือปิดหมดแล้วปิดหมดเลย เขาไม่ให้เปิดนะคะเหมือนกับว่ามากไปเลยว่าแรงมันอึดอัด ไปเที่ยวกับไปอยู่ไปนั่งกินแบบกินข้าวยังซุ่มกันสิกินอยู่ค่ะ เมื่อวานก็ไปนั่งกินย่างเนื้อย่างใส่ ซุ่มแซวกันนะไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์ได้นะคะ ช่วงนี้ งดก่อนนะคะเพราะว่าทอนซิลอักเสบนะทุกคนก็ต้องพักผ่อนวันนี้ก็จะนอนพักผ่อนได้จะเข้าคลินิกก่อนไปตรวจเบิ่งว่า เป็นโควิดหรือเปล่า ได้แล้ว ถ้าได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ ที่ดี ได้เยอะอยู่นะ แต่เราซื้อมาเยอะกว่านี้นะเราซื้อมา4กว่าไม่ใช่บอก
มัน2%
ไม่เป็นไร เราจะได้มาอันนั้นเดือนไหน
16ก็เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งใช่ไหม ได้มาไทยเอาเลยล่ะ เอาไว้ในกระเป๋าเขาก็ได้ ได้ไปเราก็เดินทางกลับบ้านแล้วผมจะไปคลินิกก่อนนะ ไปตรวจเบื้องคลินิกอยู่มันไม่หลายอยู่ตอนไหนเธอมันบอก เกมแล้วนะคะสาวผึ้งน้อยเกมแล้วนะคะ ไม่ได้เป็นโควิดเด้อค่ะไม่ต้องซาต้องลือ
มันตัดแว่นร้านนี่คือปิดวะ
ข้าวคอย ข้าวคอยไม่นั่งไปเร็วมาเร็วอยู่
มีตลาดใน
เดี๋ยวหาคลินิกจัด <laughs> คลินิกจัดฟันผมว่า
คลินิกอยู่บ้านฉันก็มีก็ไม่รู้จะเปิดบ่
เออนั่นแหละก็มันไม่ค่อยเห็นมันเปิดไงฉันก็เลยไม่ไว้ใจก็เลยมา อันนั้นที่นี่ก็มีอยู่คลินิกมันเปิดแล้วแหละมันค่ำแล้ว เสื้อแก้อักเสบพี่น้อง ให้หมอเช็คอะไรแล้วแต่หมอจะให้ยาลด
เป็นทอมซิน
ทำสิ้นอักเสบเนี่ย บ่ได้เป็นบ่เป็นโดนแล้วแต่ว่าช่วงหนึ่งที่งานหนักๆก็เปลี่ยนอยู่แต่ว่าช่วงนี้ก็ ไม่ถึงว่าได้ไปนอกบ้านไปกินอย่างนี้สิ ก็ นี่ตัวอยู่นี่ก็ได้นี่ก็บ่ได้อันนั้นอยู่แล้วเพราะว่าจังไหนก็นอนบ่หลับอยู่บ้านนอนบ่หลับเป็นเรื่องปกติ เปิดไหมอ่ะ
ไฟเปิด มีคลินิกแบบเบาๆ
มีหมออยู่บนละสัว
เป็นหมอตัวนะ
น้าหมอติเท่าๆนี่ เหรอ
หมอประมาณประสบการณ์จะถอดตัว ไปเรียนมาโดนนั่น
ซื้อหยังสู
หมอพิเชษ
ผู้นี่บอก
หมอสิตรวจเธอจะเอาให้ใครตรวจล่ะไม่ใช่หมอ
จักหลานนึกว่าเป็นหมอเนาะสู
มันไม่มีหรอกหมอเป็นหมอสิมาเอาเครื่องวัด อันนั้นคนไข้อยู่
เมียดคอยถอดไปใส่เหือ นะคะเดี๋ยวพบแพทย์ก่อนพี่น้อง มาคลินิกนะไม่เข้าโรงพยาบาลนะเพราะคนมันจะหลายนะผมว่าคนหลายๆ อึดอัด ไปตรวจก่อน ฝนกระสีตกพี่น้อง ฮะ เอาไม่เป็นไร ฝนกระสีตกนะครับพี่น้องเนี่ย เรื่องไปตรวจก่อนนะว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะฮะ จังไหนยังไง คลินิกพยาบาลและการผดุงครรภ์โอเค ว่าฝากขั้นค่ะ มาบ้านแล้วนะคะเกมแล้วพี่น้องเอ้ย ไปหาหมอมาเรียบร้อยนะครับไปหาคุณหมอมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ยาอะไรมา ยาอะไรมาวะยาพาราบอกแก้ปวด ยา อันนี้คือยาอะไรไม่รู้อะ ฆ่าเชื้อ ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ยาแก้แพ้แก้อะไรสักอย่างนี่แหละได้มา3ตัวนะคะ ไปหาคุณหมอแล้วนะคะคุณหมอบอกว่า ผึ้งน้อยเป็นอะไรนะคะไม่ได้เป็นโควิดเด้พี่น้อง เป็น มันติดเชื้อมั้งคือจังลิ้นไก่เนี่ย คอติดมันติดเชื้อว่าสัตว์หมอว่ามันติดเชื้อเกิดจาก ใส่เสียงดังแล้ว พูดว่าเขาใส่เสียงสินะ เจ็บคอเขาใส่เสียงแล้วปัจจุบัน แล้วก็แพ้ฝุ่นแพ้อะไรนะครับวันสองวันก็หายวันสองสามวันก็หายได้กินยาตามมันนะพี่น้องเกมเลยงดออกจากบ้านนะคะเพราะว่าช่วงนี้ถ้าแบบว่า ถ้าแบบว่าพักผ่อนเพียงพออาจจะมีไข้นิดหน่อยสินะแต่ว่าเขาบ่ได้เป็นไข้มานี่ 7-8 ปีแล้วหนูเพิ่งไม่เป็นไข้นะทุกคนเพราะว่าดูแลเจ้าของดีนะคะ ไม่ต้องกลัวโควิดค่ะเพราะดิฉันไม่ได้ออกไปพบปะสังสรรค์กับผู้ใดแบบว่าที่น่ากลัวเลยมีแต่คน ไทยบ้านนอกเฮ้า นะคะมันก็เลยแบบ ปลอดภัยได้นะคะปลอดภัยนะคะน้องผึ้งไม่แบบว่าปลอดภัยแล้วไม่ต้องย่านนะคะโควิดโคหยัง เพราะข่อยก็ย่านตายคือกันนะคะพี่น้องเขากับมักมวนมักลิ่นแต่เขาเข้าใจว่าเราต้องมีขอบเขตเขาต้องมีว่ามองใดมองหนึ่งมันอันตรายกับว่าไปก็แค่นั้น เขาก็กินอยู่บ้านกินกับอันพี่กับยังเท่าหนิมอมแม่ แค่นั้น พอเราคนกัน ย่านเกินข่อยก็ย่านคือกันข่อยก็บ่ได้ว่าผู้ใดดอกวะข่อยก็ย่านตายคือกันก็เข้าใจกันแล้วเขาก็เข้าใจทุกคนว่าทุกคนก็อยากเป็นห่วง หนูก็ย่านตายพี่น้องข่อยให้ย่านตายเป็นเด้กระเทยเห็นว่าเป็นกระเทยก็ย่านตายอยู่ดิ พักผ่อนอยู่บ้านนะคะบางคนก็เป็นไข้ก็ย่านโควิดบางคนโอ้ยแดดแบบนี้ จักแดดทั้งฝนแล้วก็ฝนแล้วก็แดด ร่างกายพอได้จะพอไปว่าเป็นไอกับมันก็เก่งแล้วมันก็หุ่นยนต์เท่านั้นแหละวะ นี่ฝนตกเซๆอยู่ฟ้าเหลืองมามืดตึ๊บมือนี่ โพดซา นั่งกระเทยกับวุ่นวายไกลกองมือนี่ไปซื้อของซื้อ ยังหมดเต็มหลังรถเลย หมดเงินอีกแล้วนะคะ จำทองไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะทองคู่ นะคะทองที่ใส่กับเจมส์สองคนก็เอาไปจำแล้วเพราะว่า เอามาใส่ในบ้าน ให้มันพอนะคะให้มันพอในบ้านก็คือ ให้มันเหลียวไปเลยไม่อยากรีโลไม่อยากเวลามันแบบชักช้าถ้ามีก็ทำให้มันเสร็จเลยทองซื้อเอาใหม่ไม่เป็นไรนะคะเอาไปซีเรียส นะจ๊ะ กินข้าวหัวแต่แล้วว่าพี่น้องเอ้ยกินข้าวเสร็จก็ขึ้นมาแบบถ่ายคลิปเลยนะคะญาติพี่น้องแบบว่า บ่ได้ชมดูคลิปนะคะลงคลิปทุกวันผึ้งน้อยคนเดิมกลับมาแล้วนะคะทุกคนขา ก็เป็นสาวสวยสาวสุดสตรองคือเก่าอาจารย์จะใช้เสียงเบาลงนิดนึงนะเพราะว่าเสียงดังไม่ค่อยได้นะครับพี่น้องคอมันแรงตุบๆอยู่ มันเจ็บเขาว่ายกคอคือเจ็บมันดงแดงดงแดงอยู่มองเนี่ย ไปตรวจแล้วความดันจะสูงนิดนึง เพราะนอนไม่เพียงพอ หมอว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยความดันจะสูง น้องผึ้งเป็นความดันสูง เพราะถ้ากินแอลกอฮอล์ด้วยแล้วก็ พักผ่อนบ่เพียงพอ นะคะความดันจะสูง ปกติตอนน้องผึ้งนะบ่ได้กินแอลกอฮอล์ก็ความดันสูง เพราะว่าน้องผึ้งนอนเดิก มันก็ต้องกินยา น้องผึ้งเนี่ยยำเยลลี่ซอยเอาพี่น้อง บางเทื่อน้องผึ้งนอนบ่หลับ มันเป็นเคยชิน มันเป็นคนที่แบบว่าเคยชินกับการนอนกลางวัน กลางคืนนี่คือจะไม่ง่วงสินะ เพราะเป็นหมอลำเนาะ เราก็ต้องพยายามปรับตัวให้ได้พี่น้อง เจ็บคอ ผู้ป่วยอีโบลา วันหนึ่งสองวันก็ต้องหายนะครับ เพราะนางกระเทยต้องเก่งนะ เพราะจะบ่อ่อนแอบ่ได้เด้พี่น้อง ไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวน้องผึ้งจะลงคลิปไปชมดูอีกเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหายไปไหน ยังอยู่กับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลง คือเก่าคือเดิมนะคะ อาจจะหาเพลงใหม่มาอัดเพลงอัดหยังลง นะคะ ให้พี่น้องได้ชมดู แฟนเพลงก็ตามแบบว่าอยากให้ลงอยากให้อะไรบ้างสิ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกินยาก่อนนะคะ ยาแล้วก็จะ พักผ่อนแป๊บนึง บ่นอนดอก พี่น้องเล่นเกม รอเจมขึ้นมาก่อนนะคะ ก็จะนอนนะคะ ไปแล้วค่ะ